ไปกับหมอลำสาวคนสวยซ้อแอน อรดีจ้า
วู้
เป็นประจำทุกปีคุณผู้ชมค่ะในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม มกราคมของทุกปี
อุ๊ย อลังการ
ที่วัดป่าเทพพิทักษ์เนี่ยเขา
อืม
อ้อ
จะมีงานบวงสรวงองค์ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา
ค่ะ
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและต้องบอกว่าวัดแห่งนี้ศิลปินลูกทุ่งหลายคนเป็นลูกศิษย์ลูกหานะหนึ่งในนั้นก็คือซ้อแอน
อืม
อรดีค่ะที่จะมาร่วมพิธีบวงสรวงในทุกๆปีนี่ค่ะพอมาถึงปุ๊บนี่ทำการจุดธูปจุดเทียนไหว้องค์ปู่องค์ย่าตามภาพเลยซ้อแอนมาในชุดสีแดงสดเลยนะคะขัดกับผิวมากๆซึ่งในครั้งนี้เนี่ยน้องนุ่นธิดาพรมาในชุดสีเขียวด้วยนะนี่ค่ะนี่คือน้องนุ่นธิดาพร
ธูปเทียนอืม โอ้โฮนี่ไงเป็นนางรำมาเลย
ถูกต้องแล้วค่ะมารำและถวายเสียงให้กับองค์ปู่องค์ย่างานนี้นะคุณซ้อแอนเนี่ยได้มอบรางวัลน้ำใจให้กับพี่ๆนางรำอีกด้วยนะดูสิเดินแจกแบบนี้เลยน่ารักมากจากนั้นค่ะก็ถึงคิวของซ้อแอนถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่ได้มารำบวงสรวงแต่ก็ตั้งใจมาร่วมงานแล้วก็ถวายเสียงให้กับองค์ปู่องค์ย่าได้ฟังมีทั้งเพลงฮิตเพลงดังอย่างเพลงลืมหุดสิบลืมหุดสิบอ่า
อื ม ค่ะ โอ้อันนี้กำลังฮิตมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะรวมไปถึงเพลงวอนปู่ซัมสูง
อ้อ
ซึ่งถ้าจำกันได้เนี่ยปีที่แล้วซ้อแอนเขามาขอเรื่องงาน
ค่ะ
ปรากฏว่างานปังจริงแต่ว่าปีนี้ซ้อแอนมาขอเรื่องอะไรไหมคะ
อืม เรื่องอะไรเอ่ย?
มาขอเรื่องลูกโดยเฉพาะเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า
โอ้ โฮ ค่ะ
จะสมหวังดั่งที่ใจซ้อแอนปรารถนาหรือเปล่า
อืม
แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมไม่ต้องลุ้นเลยเรามีตัวเลขจากงานบวงสรวงมาฝากค่ะบันเทิงไทยรัฐจัดให้โดยเฉพาะซึ่งเลขธูปที่ได้จากงานนี้ก็คือพี่แจ๊กกะรีนช่วยดูหน่อยเลขอะไรคะ
คือ สามห้า แต่ตัวท้ายมันตัวอะไรนะ
เขาบอกว่าเป็นเลขสองอ่าแต่บางคนก็บอกแบบพี่แจ๊คว่าเป็นเลขเก้า
เก้าไหม อ้าวเหรอ เพราะว่ามันเห็นเป็นหัวอยู่ข้างบนน่ะแต่ว่าข้างล่างมันเลือนราง
ใช่ บางคนก็ตีเป็นแบบสามห้าสองหรือเปล่าสามห้าเก้าหรือเปล่าหรือว่าสามห้าศูนย์หรือเปล่าอ่า
ค่ะ เออ แต่ สาม มาอีกแล้วเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
อ่ะจุดธูปไม่พอค่ะคุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมไปส่องเลขขันน้ำมนต์กันต่อคุณผู้ชมดูดีๆพี่แจ็คดูหน่อยค่ะ
อืม เดี๋ยวนะ เลข หนึ่ง ไหมนะ?
อ่ามีเลขหนึ่งค่ะแล้วก็มีเลขสี่แล้วก็มีเลขเจ็ดอ่า
ค่ะ อ๋อเจ็ดอยู่ด้านท้าย
สรุปก็คือสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ
แต่สี่ มันอยู่ตรงไหนอะ คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยนะ
น่าจะอยู่ตรงกลางๆนะถ้าเรามองจากตรงนี้แล้วแต่คือแล้วแต่คนมองด้วยพี่แจ็ค
อ้อ เพราะที่มัน ค่ะโอ้ ค่ะ
งานนี้ค่ะซ้อแอนไม่รอช้าพอดีพ่อค้าขายลอตเตอรี่มาแถวนั้นพอดี
อืม อา
หวังใจว่าจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลายใบเออเสียดายเรามองไม่เห็นลอตเตอรี่ซ้อแอนคือมองเห็นนะแต่มันไม่ชัดว่าเลขอะไร
ค่ะ อืม
ใดๆก็ขออนุโมทนาบุญเฮงเฮงรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะคะ
ค่ะ สา
สาธ
ธุ
ุ
อ่าไปต่อกันที่อีกหนึ่งหมอลำสาวรุ่นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันบ้าง
เออ ค่ะ
โอ้โฮ
คนนี้เดินทางไปพร้อมกับแม่หน่อยคุณแม่ของน้องนี่แหละ
ค่ะ
อืม
อืม
ไปไหว้ขอพรคุณแม่ฮันนี่ที่ศรีสะเกษ
อ๋อ น้องมาประจำเลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
ซึ่งนอกจากไปไหว้ขอพรแล้วเนี่ยน้องยังตั้งใจไปตีฆ้อง
อืม
คือตามความเชื่อเนี่ยเวลาตีฆ้องแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังปังแน่นอนอ่า
เออ
อืม
อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย
อาตีแล้ว ตีแล้ว
อ่าตีแล้วนะเขาเคยมาขอโชคขอลาภจาก
อืม
ค่ะ
คุณแม่ฮันนี่แล้วแฟนคลับก็เฮมาหลาย
ค่ะ
เออ
งวด
ใช่ เขาดังจากตรงนี้เลยนะ
เอาจริง ๆ
ใช่
เออคนรู้จักใช่
ฉันรู้จักน้องจากที่น้องมาแก้บนแม่ฮันนี่นี่แหละ
คนรู้จักจากแบบ
ใช่ไหมใช่ไหม
ตอนนี้แหละอืม
อ้อ
มีชื่อจากเรื่องนี้เลยงานนี้พอไปถึงปุ๊บเหล่าแฟนคลับที่อยู่ที่นั่นโอ้โห ส่งเสียงเชียร์เลยล้วงลูกปิงปองให้หน่อยอีลาเอ้ย
อ๋อเอาแน่ เอาแน่ อีหล่าเอ๊ย
เอ อแต่ว่าอีลาน้อยเนี่ยไม่ได้จุดธูปตัวเลขนะคะอ๋อไม่ได้ล้วง
ค่ะ
แต่ทำการจุดธูปตัวเลขมาแทนอ่าก็ยังถือว่าทำหน้าที่ได้ดี
จุด ค่ะ อืม
ซึ่งเลขธูปที่ได้ก็คือ
คือ
ตึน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 
หนึ่งเจ็ดสาม
ถูกต้องค่ะพี่แจ๊คขาหนึ่งเจ็ดสาม
อา
อ้อ
ถึงแม้มันจะเลือนๆหน่อยแต่ก็เห็นชัดอยู่นะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราได้เลขธูปครบแล้วแต่ว่าคุณแม่ของน้องอิงบอกขอรับหน้าที่แล้วกันขอรับหน้าที่ในการล้วงลูกปิงปองจากไหนำโชคแทนน้องอุ๋งอิงก็แล้วกัน
ล้วงแทนเหรอ? อ้อ ค่ะ
ซึ่งเลขที่คุณแม่เนี่ยล้วงออกมาได้มีทั้งหมดห้าตัวเลขนะคุณผู้
อืม
อืม
ชมค่ะ
โอ้โฮ
สี่เก้าแปด สามสองอ่
อื
เกือบค
า
ม
รบเหมือนกันนะ
เกือบครบหกตัว
แม่ก็ไม่ล้วงอีกสักลูกหนึ่งเนาะ
หลาย
หก
เออ
คนพูดแบบนี้
ตัว
<chuckles>
เลยน่าจะเอาอีกสักตัวหนึ่งมา
ค่ะ
ค่ะ
เนาะจะได้เป็นรางวัลที่หนึ่งพอดิบพอดีอ่ะ
อืม ค่ะ
ขอให้คุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้กันทุกๆคนโชคดีปังๆเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้าเลยนะค
อืม ค่ะ
ใช่
ะ
อืม